สวัสดีครับผม NaDewStrike วันนี้ผมมีหนังเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันครับ และเรื่องนั้นคือ The Man from Earth Holocene หรือคนอมตะฝ่าหมื่นปี สอง นั่นแหละครับ โดยเรื่องนี้เป็นภาคต่อจากภาคแรก หากใครยังไม่ได้ดูนะครับผมทำไว้แล้ว กดตัวไอด้านมุมขวาได้เลย และหากทุกคนพร้อมที่จะรับชมแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มเรื่องนะครับณพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ศาสตราจารย์คริสตี้กำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ยุคโบราณ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็ตั้งใจฟังกันดี เว้นแต่สองคนนี้ ไม่ใช่สองคนนี้เว้ยสองคนนี้ต่างหาก ซึ่งคนหนึ่งก็กำลังเล่นโทรศัพท์ ส่วนอีกคนก็กำลังสเก็ตภาพไปส่งอาจารย์ คนที่เล่นโทรศัพท์นั้น เธอชื่อทาร่า ส่วนคนที่กำลังสเก็ตภาพ เธอชื่ออิซาเบล ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน ทาร่าก็ได้สังเกตเห็นศาสตราจารย์จอห์นโอแมน ซึ่งในภาคนี้จอห์นก็ได้เปลี่ยนตัวตนใหม่ โดยเขาได้ใช้ชื่อใหม่ว่าจอห์นยัง เมื่อทาร่าได้เห็นจอห์น เธอก็ได้ชวนอิซาเบลเข้าไปพูดคุยกับจอห์น โดยทั้งคู่ได้ถามคำถามเกี่ยวกับมนุษย์โบราณ และเรื่องของประวัติศาสตร์ ซึ่งจอห์นก็สามารถตอบทุกคำถามได้อย่างง่ายดาย โดยหลังจากที่จอห์นตอบคำถามทั้งหมดจนเสร็จ ทาร่าก็ได้ชวนจอห์นไปเลี้ยงกาแฟ เพื่อเป็นการขอบคุณจอห์นที่อธิบายเรื่องราวต่างๆจนพวกเขาเข้าใจ แต่จอห์นนั้นก็ได้ปฏิเสธคำชวนของทาร่า โดยจอห์นได้บอกว่าเขามีนัดกับอาจารย์คริสตี้แล้ว ขอบคุณมากนะเด็กๆที่ชวน เมื่อทาร่าได้ฟังก็เซ็งนิดหน่อย เธอจึงได้บอกว่างั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่า เมื่อจอห์นได้ยินคำว่าถ่ายรูปแบบนี้ก็ทำหน้าเลิ่กลั่กเลยครับ โดยจอห์นก็ตีเนียนชวนคุยเปลี่ยนเรื่อง ใช้ไหวพริบของเขาที่ร่ำเรียนมากว่าหมื่นปีเพื่อเอาตัวรอด โดยจอห์นก็สามารถเอาตัวรอดไปได้อย่างหวุดหวิดสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภาคหนึ่งนะครับอาจจะงงนิดหน่อยทำไมจอห์นต้องกลัวกล้องทำไมจอห์นต้องกลัวการถ่ายรูปนะครับง่ายๆเลยนะครับก็เพราะว่าการที่มีรูปถ่ายมันจะก่อให้เกิดเรื่องยุ่งยากตามมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวตนเอ่ยความเสี่ยงที่จะถูกจับได้ก็มีค่อนข้างสูง นี่แหละครับคือเหตุผลที่จอห์นเนี่ยกลัวกล้อง พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ มาฟังกันต่อดีกว่า ในวันต่อมาขณะที่จอห์นกำลังตรวจการบ้านของเด็กๆอยู่นั้น จอห์นได้เห็นตัวเขาผ่านกระจก และจอห์นก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกี่ยวกับเขา ในช่วงหลังๆนี้จอห์นเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นและเริ่มมีผมขาวขึ้นในบางส่วน โดยจอห์นก็ได้รู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาก็เริ่มมีอาการแก่ขึ้น ทั้งๆที่หมื่นปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยแก่ขึ้นเลย จอห์นเริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับตัวเขา ในขณะที่จอห์นกำลังนั่งกังวลอยู่นั้น คริสตี้แฟนของจอห์นก็ได้บอกว่า ถ้าคุณกังวลเรื่องแก่แล้วก็ คุณไม่ต้องกังวลหรอก เพราะทุกคนล้วนต้องเผชิญแบบเดียวกัน ถ้าคุณกังวลใจเรื่องผมงอกแล้วก็ คุณก็แค่ไปย้อม ไม่มีใครเขาสังเกตและสงสัยอะไรหรอกนะ ถ้าคุณเริ่มแก่ขึ้น แต่ถ้าคุณไม่แก่เนี่ยเขาเริ่มสงสัยแน่ เช้าวันต่อมาในคลาสเรียนของจอห์น ในขณะที่จอห์นกำลังสอนเรื่องศาสนาพุทธ ลิโก้เด็กคนหนึ่งในคลาสเรียนของจอห์นได้ยกมือถามจอห์นว่า อืมอาจารย์ครับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่พวกที่เขาเรียกว่าปากว่าตาขยิบหรอกครับพูดอย่างหนึ่งสอนอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งเมื่อจอห์นได้ยินคำถามของลีโก้ก็ได้ถามว่าแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะลีโก้ก็ได้ตอบจอห์นว่าพระพุทธเจ้าเขาสละสมบัติทุกอย่างทั้งหมดที่เขามีแล้วสอนให้พวกเราเนี่ยอยู่แบบสงบแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาตัวอ้วนมากๆเลยไม่ใช่เหรอครับเขาอ้วนเป็นตุ่มเลยใช่ไหมพวกเราและคนในห้องก็ต่างพากันหัวเราะรวมถึงจอห์นก็หัวเราะเช่นกันจอห์นได้อธิบายว่าไอสิ่งที่คุณพูดถึงคุณหมายถึงรูปปั้นพระอ้วนๆที่ตั้งอยู่ที่ไชน่าทาวน์ใช่ไหมลีโก้ก็ได้บอกว่าใช่ครับจอห์นก็ได้อธิบายต่อว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นั้นนั่นไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่เป็นรูปปั้นพระชาวจีนต่างหากที่เขาเรียกกันว่าพระสังกัจจายยังไงล่ะส่วนพระพุทธเจ้านั้นเป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเราเนี่ยแหละอาจารย์แต่เขาเป็นพระเจ้านะคะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกท่านไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าท่านเป็นแค่คนธรรมดาที่ครุ่นคิดอย่างหนักถึงความเป็นมนุษย์แล้วท่านก็ตรัสรู้เอาล่ะทุกคนเข้าใจตรงกันนะสำหรับคาบเรียนหน้าไว้ค่อยมาต่อกันโดยหลังจากที่จอห์นกำลังจะกลับบ้านครูใหญ่ได้เข้ามาหาจอห์นและได้บอกกับจอห์นว่าจอห์นฉันกำลังจะมีหลานว่ะฉันอยากให้นายอยู่ร่วมยินดีกับฉันในช่วงเวลาที่ดีแบบนี้ฉันเอานี่มาด้วยวิสกี้อย่างดีอายุเกือบร้อยปีนายไปฉลองกับฉันดีกว่าโดยจอห์นก็ได้ตอบรับคำเชิญพร้อมทั้งยินดีด้วยกับอาจารย์ใหญ่ที่กำลังจะมีหลานโดยทั้งคู่นั้นได้ฉลองด้วยการจิบวิสกี้อย่างดีอายุเกือบร้อยปีแต่เมื่อทั้งคู่ได้กระดกวิสกี้แก้วนั้นไปอาจารย์ใหญ่ก็ได้พูดว่ารสชาติมันแย่มากไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกนี้ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าขนาดวิสกี้อย่างดียังเสียได้คุณว่างั้นไหมจอห์นเมื่อจอห์นได้ยินแบบนี้ก็ทำหน้าเครียดเลยครับเพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาจอห์นก็เริ่มมีอาการแก่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้คำพูดนี้มันแทงใจดำจอห์นพอดีโดยหลังจากที่จอห์นไปฉลองจนเสร็จจอห์นก็ได้กลับบ้านมาทำมื้อค่ำแต่ในระหว่างนั้นได้มีคนมาเคาะประตูที่หน้าบ้านจอห์นนั่นก็คืออิซาเบลโดยเธอได้ยกหนังสือของอาจารย์คริสตี้มาให้โดยจอห์นนั้นก็ได้ขอบคุณอิซาเบลที่เธอเป็นคนมีน้ำใจและคอยช่วยเหลือมาตลอดโดยจอห์นก็ได้อยากมอบบางอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนจอห์นได้บอกกับอิซาเบลว่าเธอชอบอ่านหนังสือใช่ไหมถ้าเธอชอบเล่มไหนแล้วก็หยิบไปได้เลยนะมันอยู่บนชั้นตรงนั้นน่ะไปเลือกเอาเมื่ออิซาเบลได้ยินแบบนี้ก็หวานเลยครับเธอจึงเดินไปหยิบหนังสือที่อยากได้และหนึ่งในเล่มที่เธอหยิบมาเป็นหนังสือของอาร์ตที่มอบให้จอห์นในภาคที่แล้วและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความชิบหายที่จอห์นนั้นต้องเผชิญในภาคนี้โดยเมื่ออิซาเบลกลับมาที่หอพักเธอก็ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านโดยหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ยืมมาจากจอห์นทั้งคู่ได้พบข้อความหนึ่งในหนังสือซึ่งเขียนเอาไว้ว่าหนังสือเล่มนี้แด่เพื่อนรักจอห์นโอแมนเมื่อทั้งคู่ได้อ่านข้อความจึงเกิดข้อถกเถียงกันว่าทำไมถึงเป็นจอห์นโอแมนล่ะมันต้องเป็นจอห์นยังสิหรือว่านี่จะเป็นมุก Old Man ที่แปลว่าชายแก่กับคำว่า young ที่แปลว่าหนุ่มแต่เมื่อทาร่าได้ฟังเธอก็ได้พูดขึ้นว่าฉันว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า Old Man นี้มันคือนามสกุลไม่น่าจะใช่ Old Man ที่แปลว่าชายแก่แน่ๆไอ้หนังสือเล่มนี้ก็เกือบสิบปีแล้วตอนนั้นอาจารย์จอห์นเพิ่งสามสิบต้นๆเองมั้งซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีใครเรียกคนหนุ่มว่าชายแก่หรอกนะเว้นแต่นั่นคือนามสกุลในตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าคนที่ชื่อจอห์นโอแมนเนี่ยคือใคร เป็นคนคนเดียวกับอาจารย์จอห์นหรือเปล่า ทั้งคู่จึงได้เข้าเน็ตค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ทำให้พวกเธอได้พบอะไรบางอย่าง ดรอาร์เจงกินอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นนักโบราณคดี รางวัลทางวิชาการนั้นเพียบ และยังมีผลงานสร้างชื่อมากมาย เขียนหนังสือหลายร้อยเล่ม และเมื่อพวกเธอได้ค้นไปเรื่อยๆ จนได้พบกระทู้หนึ่งเกี่ยวกับหนังสือเล่มสุดท้ายของเขา ชื่อหนังสือว่าค่ำคืนที่ยาวนานกับมนุษย์อายุยืน โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เขาและเหล่าอาจารย์ ได้นั่งพูดคุยกับอาจารย์คนหนึ่ง นั่นก็คือศาสตราจารย์จอห์นโอแมน ชายผู้ที่อ้างตัวว่ามีอายุกว่า หมื่นสี่พัน ปี และยังเป็นพระเยซูคริสต์อีกด้วย แถมยังเคยเจอและเป็นเพื่อนสนิทกับบุคคลทางประวัติศาสตร์หลายคนโดยเมื่อหนังสือเล่มนี้ออกวางจำหน่าย ผลตอบรับของหนังสือเล่มนี้คือ พูดได้เลยว่าเละ โดยมีผู้วิจารณ์ในแง่ลบมากมาย เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ เช่น หนังสือเล่มนี้มันเป็นนิยายไซไฟไร้สาระ แต่คุณกลับอ้างอิงว่าเรื่องจริง และหนังสือเล่มนี้ยังทำให้ดรอาร์ตเจงกินสูญเสียความน่าเชื่อถือทางวิชาการทั้งหมดที่เคยมีมา ในหนังสือดรเจงกินยังบอกอีกว่า ให้พวกเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์คือลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นอาจารย์มหาลัยที่อยู่ในวัยกลางคน หน้าตาหล่อเหลาที่คอยแอบแฝง ซ่อนตัว และใช้ชีวิตอยู่ปะปนกับพวกเรา เมื่อทาร่าได้ฟังก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไอ้ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับอาจารย์จอห์นของพวกเราเลยนะ เธอว่างั้นไหมอิซาเบล ซึ่งอิซาเบลก็ไม่ได้ตอบอะไร เธอนั้นนั่งคิดอยู่สักพัก อืม ฉันว่านะ เราต้องไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้วล่ะ หลังจากที่ทาร่าและอิซาเบลได้หาหนังสือเล่มนั้นมาอ่าน ทำให้ทั้งคู่นั้นคิดแผนใหญ่ขึ้นมา โดยพวกเธอก็ได้เรียกเพื่อนสนิทมาเพิ่มอีกสองคน นั่นก็คือลิโก้และฟิลิป อิซาเบลได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดรเจงกินได้เขียนขึ้น ดรเจงกินได้ใช้เวลาร่วมสิบปี สอนหนังสือร่วมกับอาจารย์จอห์นโอแมน โดยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าในค่ำคืนหนึ่งศาสตราจารย์จอห์นโอแมนนั้นเขาได้บอกกับเหล่าเพื่อนของเขาว่าตัวของเขานั้นมีชีวิตมามากกว่า หมื่นสี่พัน ปี เขาเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้ำและยังเป็นอมตะ เขาเคยพบกับโคลัมบัสและยังเป็นเพื่อนกับแวนโกะและเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากมาย เขานั้นยังบอกต่ออีกว่าเขามักจะอาศัยอยู่ที่ที่หนึ่งไม่เกินสิบปี และเมื่อคนรอบตัวเริ่มรู้สึกว่าตัวเขาไม่แก่ขึ้นเลย เขาก็จะเริ่มย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ และสิ่งที่พีคไปมากกว่านั้นคือ นอกจากเขาจะเป็นชายที่เป็นอมตะแล้ว เขาก็ยังเป็นพระเยซูคริสต์อีกด้วย เมื่อฟังจนจบลิโก้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเธอมันบ้าไปแล้ว นี่มันนิยายวิทยาศาสตร์ชัดๆ ฉันจะบอกให้นะ นักเขียนส่วนใหญ่ก็เขียนนิยายเกี่ยวกับพระเยซูตลอดแหละ นี่พวกเธอไม่รู้หรอลิโก้ แต่ปกหนังสือเล่มนี้มันเขียนว่าอ้างอิงจากเรื่องจริงนะ เดี๋ยวก่อนนะทาร่า การที่หนังสือเล่มหนึ่งเขียนว่าอ้างอิงจากเรื่องจริง มันคงเป็นเรื่องจริงสินะ นี่เธอคิดได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะพวกเธออย่าทะเลาะกันสิ ฉันน่ะได้ไปค้นข้อมูลของดรเจงกินมา เขาดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี มีหนังสือตีพิมพ์เป็นตั้งๆ และทั้งหมดนั่นมันคือของจริง แต่พอเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา เขาโดนเยาะเย้ยไปทั้งวงการ แต่มันมีอะไรน่าแปลก เมื่อฉันได้ลองไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับจอห์นโอแมน เขานั้นไม่เคยมีตัวตน จนกระทั่งเมื่อปี สองพันหนึ่ง อยู่ดีๆเขาก็โผล่มา พวกเธอรู้ไหม ใบขับขี่ใบกำกับภาษีบัตรประชาชนเอกสารทุกอย่างของเขานั้นล้วนเป็นของปลอมทั้งหมดส่วนดรเจนกินที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ได้ไปตรวจสอบมหาลัยเก่าๆหลายแห่งและเขาได้พบว่ามีคนใช้ชื่อจอห์นหลายคนที่มีหน้าตาและรูปพรรณคล้ายๆกับจอห์นโอแมนประวัติของพวกเขาทั้งหมดได้ถูกทำลายจนไม่เหลือซากแน่นอนว่าฉันไป Google ดูแล้วอย่างเดียวที่พูดถึงจอห์นโอแมนก็มีแค่หนังสือเล่มนี้เท่านั้นเมื่ออิซาเบลนั้นได้พูดจนจบลิโก้ก็ได้พูดว่าเอิมแล้วพวกเธอมาบอกเรื่องนี้กับเราทำไมมันมีอะไรน่าสำคัญเหรออิซาเบลก็ได้ตอบลิโก้ไปว่าไอ้ที่ฉันเรียกพวกนายมาวันนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละฉันอยากให้พวกนายลองดูที่หนังสือเล่มนี้มันมีบางอย่างเขียนเอาไว้ที่หนังสือน่ะพวกนายเห็นไหมมันเขียนว่าแด่เพื่อนรักจอห์นโอแมนมันตรงกับชื่อในหนังสือของดรเจงกินชายที่ชื่อจอห์นโอแมนกับอาจารย์ของเราจอห์นยังต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่หรือไม่พวกเขาก็อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้เมื่ออิซาเบลพูดจบฟิลิปก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเธอเอาอะไรมาพูดในอิซาเบลรูปสักใบเธอก็ไม่มีโดยอิซาเบลก็ได้ตอบฟิลิปว่าก็เพราะว่าฉันมีนะสิเลยพูดโดยรูปของจอห์นนั้นก็อยู่ในหนังสือนั่นแหละโดยที่รูปนี้เป็นรูปถ่ายเพียงรูปเดียวที่ดรเจงกินนั้นสามารถหาได้เพราะโดยปกติแล้วจอห์นเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปและจะหลีกเลี่ยงการถ่ายรูปทุกครั้งโดยเขาจะอ้างนู่นอ้างนี่ตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนถ่ายรูปโดยเมื่อทุกคนได้เห็นภาพของจอห์นนั้นต่างก็อึ้งและตะลึงในสิ่งที่เห็นจนลิโก้ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้ารูปนี้คือศาสตราจารย์แสดงว่าเขาก็เป็นพระเยซูนะสิแล้วทีนี้พวกเราจะเอาไงต่อล่ะโดยอิซาเบลก็ได้บอกทุกคนว่างั้นเอางี้ฉันอยากให้ทุกคนช่วยกันหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าศาสตราจารย์ของพวกเรานั้นจะใช่คนคนเดียวกันกับที่พวกเราคิดไหมซึ่งวิธีการหาหลักฐานของเด็กกลุ่มนี้ก็ไม่ยากเลยโดยที่เด็กกลุ่มนี้แอบย่องเข้าไปค้นข้าวของที่บ้านจอห์นและได้พบเข้ากับหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งนั่นก็คือสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งนี้เว้ยแต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอนั้นก็คือกล่องลังเก่าๆใบหนึ่งที่ภายในกล่องนั้นประกอบไปด้วยหนังสือมากมายที่มีอายุมากกว่าหลายร้อยปีและภายในบ้านของจอห์นก็ยังมีรูปวาดของแวนโกะและเมื่อทุกคนนั้นนำสิ่งเหล่านี้ไปตรวจสอบก็พบว่าหนังสือเก่าๆที่ลิโก้ได้เจอล้วนเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยชายปริศนาทางสำนักพิมพ์ได้บอกว่าผู้ที่เขียนหนังสือเหล่านี้นั้นเขาไม่มารับค่าลิขสิทธิ์หนังสือด้วยซ้ำแถมคนเหล่านั้นก็ล้วนหายไปอย่างปริศนาและในส่วนภาพของแวนโกะอิซาเบลได้นำภาพนั้นไปให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ตรวจสอบผลปรากฏว่าภาพใบนี้น่าจะเป็นภาพวาดของแวนโกะไม่ผิดแน่ทำให้ทุกคนยิ่งมั่นใจไปอีกว่าอาจารย์จอห์นต้องเป็นคนคนเดียวกับที่เราคิดแน่แต่แค่นั้นยังไม่พออิซาเบลนั้นได้ติดต่อไปที่ดรเจงกินซึ่งในตอนแรกเนี่ยดรเจงกินก็ไม่อยากคุยด้วยนะเขานึกว่าอิซาเบลเนี่ยเป็นพวกแบบว่าพวกโทรมาปั่นนะโทรมากวนอะไรเงี้ยแต่เมื่ออิซาเบลเนี่ยส่งข้อความไปเยอะส่งอีเมลไปเยอะมากๆทำให้ดรเจงกินเนี่ยรำคาญหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับก็เลยโทรกลับมาว่านี่อิซาเบลใช่ไหมเนี่ยผมดรเจงกินนะผมได้รับอีเมลคุณแล้วล่ะเอางี้เราไม่ต้องพูดกันเยอะคุณไปหาภาพถ่ายจอห์นมาให้ได้ขอแบบเห็นหน้าชัดๆถ้าคุณหามาไม่ได้เราไม่ต้องคุยกันอีกหลังจากจบสายนั้นนะครับทำให้เช้าในวันรุ่งขึ้นไอ้เหล่าเพื่อนๆของอิซาเบลเนี่ยก็วางแผนจะมาถ่ายรูปจอห์นนะฮะแต่ก็เช่นเดิมนะครับถึงจอห์นนั้นจะยอมถ่ายรูปด้วยเขาก็หลีกเลี่ยงการโดนถ่ายเต็มๆหน้า ด้วยการเอาแก้วกาแฟมาบังบ้างล่ะหรือการหันหน้าไปทางอื่นทำให้อิซาเบลและเพื่อนๆไม่สามารถหารูปถ่ายของจอห์นได้แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ละความพยายามโดยในคืนนั้นเองอิซาเบลและลิโก้ได้ย่องเข้าไปที่บ้านจอห์นในกลางดึกเพื่อไปแอบถ่ายรูปของจอห์นและเมื่อพวกเขาได้รูปมาก็รีบส่งให้ดรเจนกินและเมื่อดรเจนกินนั้นได้รับรูปถ่ายของจอห์นเขาก็ได้รีบตอบกลับอีเมลของอิซาเบลไปว่าฉันไม่ค่อยแน่ใจว่านี่คือจอห์นถ้าเกิดนี่คือจอห์นจริงเขาเขาดูเปลี่ยนไปนะเขาเขาแก่ขึ้นน่ะแต่ก็ช่างเถอะตอนนี้ฉันอยากจะไปคุยกับเขาดูฉันคงใช้เวลาสักสิบชั่วโมงมั้งในการขับรถไปเอาไว้เจอกันค่อยคุยกันแล้วกันนะในตอนนี้นะครับดรเจนกินก็กำลังขับรถมาหาจอห์นและในอีกไม่ช้าตัวตนที่แท้จริงของจอห์นก็จะถูกเปิดเผยแต่ในระหว่างนั้นทาร่าหนึ่งในเพื่อนสนิทของอิซาเบลเธอได้มาหาจอห์นที่ห้องพักและได้บอกจอห์นว่าคุณรู้ไหมหนูตกหลุมรักคุณมากในตอนนี้นะครับทาร่าเนี่ยก็พยายามจะจับจอห์นปล้ำนะฮะแต่จอห์นก็ไม่เล่นด้วยนะครับทำให้ทาร่าเนี่ยขู่จอห์นว่าหนูรู้นะคุณเป็นใครตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะหนูรู้หมดแล้วเมื่อจอห์นได้ฟังเนี่ยทำให้จอห์นเนี่ยถึงกับช็อกเลยครับและจอห์นก็ได้ขึ้นเสียงไล่ทาร่าออกจากห้องในตอนนี้นะครับจอห์นก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วเขาก็เลยรีบไปหาอาจารย์ใหญ่เพื่อขอลาออกแต่อาจารย์ใหญ่นั้นก็ได้ปฏิเสธและได้ขอร้องให้จอห์นอยู่ต่อแต่จอห์นก็ได้ยืนการว่าจะลาออกลูกเดียวทำให้อาจารย์ใหญ่ได้บอกว่าถึงผมจะพูดยังไงคุณก็คงจะลาออกสินะผมเสียดายจริงๆผมเสียดายคนแบบคุณผมอุตส่าห์วางแผนไว้ว่าอีก สามสี่ ปีต่อจากนี้ตอนที่ผมเกษียณนั้นผมอยากให้คุณมารับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่แทนผมผมโคตรเสียดายคนแบบคุณเลยวะเอาล่ะถ้าคุณยืนยันที่จะออกก็ตามใจคุณแล้วกันผมขอให้คุณโชคดีแหละจอห์นตัดกลับมาที่ทาร่า ทาร่าได้บอกความจริงกับเพื่อนว่าเธอนั้นได้ไปเผลอบอกความจริงกับจอห์นเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราตามสืบทำให้ทุกคนได้รีบเดินทางมาที่บ้านของจอห์นเมื่อทุกคนมาถึงก็ได้พบกับจอห์นและได้บอกกับจอห์นว่าพวกเราได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับคุณแล้วคุณอย่าปฏิเสธเลยว่าคุณไม่ใช่จอห์นโอแมนฉันคุยกับดรเจนกินแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะมาถึงที่นี่คุณอยู่ที่นี่สิเพื่อพิสูจน์ความจริงจอห์นก็ได้ตอบอิซาเบลไปว่าผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรหนังสือนั่นมันก็แค่นิยายถ้าพวกคุณเชื่อนิยายพวกคุณก็บ้าไปแล้วเมื่ออิซาเบลนั้นได้ฟังคำตอบของจอห์นเธอก็เริ่มมีน้ำตาซึมเล็กๆและได้พูดประโยคสุดท้ายว่าได้ค่ะศาสตราจารย์จอห์นยังฉันขอให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวยั่งยืนและยาวนานอยู่แบบนี้ต่อไปค่ะและในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังเดินจากไปลิโก้ก็ได้หยิบเครื่องช็อตไฟฟ้าและเขาก็ได้ช็อตไปที่จอห์นทำให้จอห์นนั้นสลบไปและในระหว่างเดียวกันรถที่ดรเจนกินขับมาก็เสียโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ทุกคนต้องขับรถไปรับดรเจนกินเว้นแต่ฟิลิปที่ขออาสาเฝ้าจอห์นไว้และเมื่อจอห์นตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขานั้นถูกจับมัดเอาไว้และจอห์นก็ได้ขอร้องให้ฟิลิปปล่อยตัวเขาแต่แน่นอนครับฟิลิปเนี่ยไม่ยอมปล่อยง่ายๆแน่แต่ด้วยไหวพริบของจอห์นจอห์นได้สังเกตเห็นไม้กางเขนที่ห้อยอยู่ที่คอของฟิลิปจอห์นจึงได้ชวนคุยเรื่องศาสนาคุยเรื่องการสร้างโลกใหม่และเล่าความจริงเกี่ยวกับตัวเขาให้ฟังเพื่อแลกกับการปล่อยตัวซึ่งจอห์นก็ทำได้ดีดูเหมือนว่าฟิลิปจะยอมปล่อยตัวเขาแต่นั่นไม่ใช่อย่างที่จอห์นคิดฟิลิปนั้นมีความเคร่งทางศาสนามากการที่จอห์นพูดถึงการสร้างโลกใหม่หรือพูดถึงอะไรก็ตามมันเป็นการดูหมิ่นศาสนา มันเป็นการดูหมิ่นในพระเจ้า ซึ่งฟิลิปนั้นก็ไม่สามารถยอมได้ โดยในฝั่งจอห์นเนี่ยก็ใช้จิตวิทยานะฮะ ถ้านายอยากแทงฉันอะแทงเลยฟิลิป ถ้านายไม่แทงก็ปล่อยฉัน เอาเลยฟิลิปแทงเลย แน่นอนครับว่าจอห์นเนี่ยท้าทายขนาดนี้ก็โดนฟิลิปแทงเข้าให้ หลังจากนั้นจอห์นก็เลือดท่วม และจอห์นก็นิ่งไป ตัดกลับมาที่อิซาเบลที่พาดรเจนกินมาที่บ้านของจอห์น ปรากฏว่ารถกระบะของจอห์นนั้นได้หายไป และเมื่อพวกเขาเข้ามาที่ห้องใต้ดินก็พบว่าเก้าอี้ที่จอห์นถูกมัดนั้น มีกองเลือดจำนวนมากอยู่ และฟิลิปก็ได้หายตัวไปด้วย ดรเจนกินได้บอกกับทุกคนว่าห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น และรีบโทรหาตำรวจซะ ในตอนนี้นะครับทุกคนก็ถกเถียงและสงสัยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยที่เนี่ย พวกเขาสองคนนั้นหายไปไหนกัน โดยหลังจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่จอห์น จอห์นได้มาแอบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ และก็ได้มีคนคนหนึ่งนำข้าวของของจอห์นมาให้ นั่นก็คือแฮร์รี่เพื่อนสนิทของจอห์นในภาคหนึ่ง เขาทั้งสองคนได้พูดคุยกัน โดยแฮร์รี่ได้บอกกับจอห์นว่า ผมขอร้องนะจอห์น พ่อของผมป่วยหนักมาก ท่านกำลังจะเสีย ผมอยากให้พ่อของผมได้เจอคุณสักแวบหนึ่งจัง พ่อของผมต้องดีใจมากๆแน่ ถ้าเขาได้เจอคุณ โดยจอห์นก็ได้ตอบแฮร์รี่ว่า ได้สิแฮร์รี่ไปกันเถอะ และทั้งคู่ก็ได้ขึ้นรถไปที่บ้านของแฮร์รี่ และเรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ